สวัสดีครับขวัญใจชาวสวน เมื่อวานทีมว่าที่น้องใหม่ premierleague นะเลสเตอร์ซิตี้ครับ บุกมาชนะบอร์นมัธได้ หนึ่งศูนย์ น่าจะช่วงต่อเวลาพิเศษนะ <coughs> ทั้งเกมเนี่ยบอร์นมัธบุกกระจุยเลย แต่ว่าเข้าไปทำอะไรแบบอันตรายไม่ได้แล้วก็โกของเลสเตอร์เนี่ย เซฟกระจุยเลย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีม ว่าที่น้องใหม่ premierleague นะครับ ก็คือลีดส์ยูไนเต็ด มาเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไปดูที่เชลซีกันก่อนครับเชลซีเนี่ยตอนนี้ อยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตาราง แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สิบ มี สี่สิบสาม แต้ม ประตูได้เสียนี่ได้ สี่สิบสอง เสีย สี่สิบเอ็ด แมตช์ล่าสุดก็ แพ้ลิเวอร์พูล ชุด ยู สิบเก้า ครึ่งทีมไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ไม่น่าเชื่อเนาะ <laughs> ทั้งเกมบุกลิเวอร์พูลได้ตั้งเยอะ แต่ยิงไม่ได้เอง คือไม่คมมาแหละ แล้วเชลซีตอนเนี้ยมาโรโปเชติโน่เนี่ย ปัญหาหนักเลย เก้าอี้ร้อนเลย แถมนักเตะเจ็บก็เยอะไปหมด ตัวเจ็บนะครับ เวลลี่โฟฟาน่า เตียโกซิลวา โรเมโอลาเวีย ลีเจม มาร์คูกูเรยา โอโกชุกวู ชุคูเมกา เบอร์นัวบาเดชิล เนี่ย คือทั้งตัวจริงตัวสำรองเนี่ย เจ็บผสมกันมั่วไปหมดเลยนะ ฟอร์มการเล่นของเชลซีเนี่ย ส่วนใหญ่จะแบบผีเข้าผีออก บางวันก็เก่ง บางวันก็ไม่เก่ง คิดว่าวันนี้น่าจะมาในแผนเดิมก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็จัดเต็มระบบเหมือนเดิม เพราะว่า โปเชติโน่เนี่ยพลาดไปหนึ่งแชมป์แล้ว แล้วก็เสี่ยงต่อการโดนไล่ออกมาก เพราะฉะนั้นแมตช์นี้ถ้า ชนะลีดในบ้านตัวเองไม่ได้เนี่ย โอ้ แย่งานหนักแน่ โกเนี่ยก็จะเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะแบ็คขวาใช้อัลฟี่กิลคิส เซนเตอร์เป็นเอ็กเซลดิซาซี่กับรีไวโควิลนะครับ แบ็คซ้ายเป็นเบนชิเวล กลางสองเนี่ยเป็นมอยเซสไกเซโดกับเอนโซเฟร์นันเดส แมตช์ที่แล้วกลางคู่ของเชลซีเล่นไม่ได้เรื่องเลย ไกเซโดเนี่ยก็ไม่ค่อยมีบทบาทกับทีม ส่วนเอนโซเนี่ย ดื้อพยายามจะไปเองฝืนไปฝืนเลี้ยงแล้วก็เสียแบบเสียบอลให้ลิเวอร์พูลแบบกระจุยเลยนะ ส่วนเกมลูกสามเนี่ย วันนี้ใช้มิไฮโลมูดิก คอนเนอร์กัลลาเกอร์ แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้นะครับ หน้าเป้าก็เป็นนิโคลัสแจ็กสันเหมือนเดิม แจ็กสันเล่นดีนะ แต่ว่าจังหวะจบก็ไม่คมเหมือนกัน มาดูทางฝั่งของลีดกันบ้างครับ ดานิเอลฟาร์กวันนี้ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่ สองสามคน ตัวหลักๆเนี่ยก็จะมีสจวต ดัลลาส แซมไบแลม แล้วก็ปัสกาลสเตา ที่เจ็บนะที่เป็นพวกตัวหลักนะ วันนี้ก็มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม โกเนี่ยก็เป็นเมสซิเย่เหมือนเดิมครับ หลังสี่เป็นอาชิเกร อีธานอัมปาดู ตัวนี้เป็นศิษย์เก่าเชลซีนะครับ อยู่เชลซี ตอนช่วงเป็นเด็กฝึก เป็นอะคาเดมี่ แต่ว่าเบียดแย่งตัวจริงไม่ได้นะ โจโรดอน แล้วก็คอนเนอร์โรเบิร์ต กลางรับสองเนี่ยใช้อียากูเรฟ เกรนกามาล่า กลางรุกสามเนี่ยใช้คริสซานซิโอซัมเมอร์วิล จอร์จินโยลุตเตอร์ ตัวเนี้ยทีเด็ดเลย แล้วก็ดานิเอลเจมส์นี่ตัวนี้ก็ประสบการณ์สูง เล่นบอลกับทีมใหญ่มาเยอะ premierleague ก็ผ่านมาแล้ว หน้าเป้าเป็นโจเอลปิโลหกนัดหลังสุดของเชลซีนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สาม คือผลงานลุ่มๆดอนๆมาก ผีเข้าผีออกอ่ะ เอาง่ายๆแบบไหนเล่นดีก็ดีไปเลย แต่ส่วนใหญ่จะเล่นไม่ค่อยดี <laughs> ส่วนลีดเนี่ยหกนัดหลังสุดชนะรวด เป็นทีมแบบตึงอีกทีมนึง แล้วก็ แมตช์ล่าสุดที่เล่นสวยๆเลยก็คือเอาชนะเลสเตอร์ในบ้านตัวเองนะครับ สามหนึ่ง แมตช์นั้นก็สูสีนะ แต่ว่าลีดจบคมกว่า ส่วนการเจอกันปีที่แล้วเดือนกุมภา เชลซีชนะลีดในบ้านตัวเองได้ หนึ่งศูนย์ เชลซีได้พักมา สี่ วันเต็มๆนะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องความฟิต ส่วนลีดก็พักมา ห้า วันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องความฟิตเหมือนกันนะ แต่ถ้าดูจากชื่อชั้นเนี่ย มัน เชลซีมันดูเหนือกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าให้มองว่า ฟอร์มการเล่นเนี่ย หรือว่าความมุ่งมั่นเนี่ย ผมว่าลีดมีเยอะกว่า แล้วก็ดูดีกว่า เชลซีเนี่ยไม่มีอะไรต้องลุ้นเลยในฤดูกาลนี้ครับ พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พื้นที่ยูฟ่าคัพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีลุ้นแล้ว แชมป์ premierleague ไม่ต้องพูดถึง จะหวังก็เนี่ยแหละถ้วย เอฟ เอ คัพเนี่ยแหละ เพราะว่าคาราบาวคัพก็เพิ่งตกรอบมา ไอ้ก็เพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นรายการเนี่ยคือรายการเดียวที่เชลซีจะหวังได้ เพราะฉะนั้นเชลซีมันต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ชนะลีดให้ได้นะครับ ส่วนลีดเนี่ยเขา ถ้วยเนี่ยเขาก็ยังหวังเพราะว่ามันเป็นเรื่องของรายได้ ถ้า ชนะก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยแมตช์นี้ มาเยือนเชลซีครับ ถ้าสมมติเขาพลิกชนะเชลซีได้เนี่ย แมตช์หน้าเขาก็จะไปเล่นในบ้านตัวเอง อ่าแล้วก็มีโอกาส อีกหนึ่งลุ้นก็คือลีดเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาเล่น premierleague ในฤดูกาลหน้า ก็เรียกได้ว่าความมั่นใจของลีดเนี่ยเต็มเปี่ยม ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น พลังม้าวิ่งได้เต็มที่วิ่งไม่หยุด วันนี้มันก็เลยเป็นการสู้กันที่แบบมันอะระหว่างผู้เล่นระดับ World Class ที่ฟอร์มตก กับผู้เล่นวัยรุ่นที่กำลังคึกคะนอง ซึ่งผมว่าวันนี้ลีดสู้ได้นะ น่าจะสู้ได้ดีเลยอะสู้ได้สนุกเลยแหละ เป็นอีกคู่ที่น่าดูสุดๆเลยนะ แล้วก็คิดว่าคู่นี้บอลน่าจะออกได้สามหน้า ไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือเป็นลีดเนี่ยมีโอกาสชนะด้วยกันทั้งคู่ แต่คิดว่าน่าชนะกันไม่ขาด เต็มที่ หนึ่งศูนย์ ประมาณเนี้ย หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ประมาณเนี้ย ถ้าใครดูดีกว่าเนี่ย ผมว่า ลีด มีความตั้งใจ มีความพยายาม มีแบบ อยากจะเอาชนะมากกว่า เชลซีมันทีมเวิร์กไม่ดีอ่ะ แล้วก็รูปแบบการเล่นก็ไม่ค่อยดีด้วย ยิ่งเรื่องการจบสกอร์เนี่ย ห่วยเลย เพราะนั้นวันนี้ผมมองว่าลีดไม่น่าแพ้ในเวลา อาจจะเสมอในเวลาหรือว่าอาจจะเฉือนชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ อะไรประมาณนี้ครับ เพราะนั้นวันนี้ เชียร์ลีดเต็มที่